ครับเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมอภิชาติ ศิริสุนทร ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ผม ดูร่างพรบ อ้อยและน้ำตาล ฉบับที่พศ นะครับที่ส่งเข้ามาพิจารณาในสภาแห่งนี้ รวมทั้งสิ้น8ร่างนะครับ มีทั้งร่างของรัฐบาลร่างของเพื่อนสมาชิก และร่างของพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับเรื่อง พี่น้องชาวไร่อ้อยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้นร่างพรบ ที่เสนอมาโดยรัฐบาล เพื่อนสมาชิกและพี่น้อง จึงต้องพิจารณาโดยละเอียดนะครับ เพราะมันจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องชาวไร่อ้อยโดยตรง ซึ่งเท่าที่ผ่านมานะครับเขาก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของราคา มามากพออยู่แล้วดังนั้นถ้าจะแก้กันจริงๆเนี่ยนะครับต้องดูรายละเอียดดูหลักการ ให้ครบให้ถ้วน นะครับท่านประธานครับก่อนอื่น ร่างพรบ อ้อยและน้ำตาลฉบับที่รัฐบาลเสนอเนี่ยซึ่งผมจะอภิปราย ต่อไปนี้เนี่ยนะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงวิธีคิดในการแก้ไขปัญหามันสะท้อน ให้เห็นถึง ความจริงใจ ต่อการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องชาวไร่อ้อยหรือ แก้ไขปัญหาให้ใครกันแน่ ตามที่เพื่อนสมาชิกสสศิริกัญญาได้ อธิบายความละเอียดไปแล้วนั้นเนี่ยนะครับ ในเรื่องของที่มาของพรบฉบับของรัฐบาลเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะ ได้รับแรงกดดันจากรัฐบาลบราซิลนะครับที่ฟ้องรัฐบาลไทยต่อ WTO นะครับดังนั้นจึงเป็นสาระสำคัญหลัก นะครับที่รัฐบาลต้องแก้ไขพรบฉบับนี้ แต่การแก้ไขพรบฉบับนี้มันไม่ได้สะท้อน ถึงการแก้ไขปัญหาของพี่น้องชาวไร่อ้อยเลย นะครับ ร่างของรัฐบาลแก้ไขเพียงไม่กี่มาตราครับ เพื่อเอาใจ ใครครับ ไม่ได้เอาใจเกษตรกร ถ้าไปดูรายละเอียดนะครับของร่างรัฐบาลเนี่ย แก้น้อยมาตราแต่ก็ยังมีปัญหายังมีข้อสังเกตให้ผมเห็นได้นะครับอย่างเช่นกรณีที่ ไปแก้ มาตรา3ของพรบฉบับนี้นะครับไปแก้มาตรา14วรรค4ของพรบฉบับเดิม นะครับที่ ไปแก้เนื้อหาสาระเรื่องของไม่มีตัวแทนของชาวไร่อ้อย และตัวแทนของโรงงานคณะกรรมการก็สามารถที่จะดำเนินการประชุมพิจารณาในเรื่องสาระสำคัญต่อได้นี่มันสะท้อนอะไรครับสะท้อนให้เห็นว่า รัฐบาล ร่างฉบับนี้เนี่ยนะครับ ต้องการกีดกันการมีส่วนร่วมครับ เพราะคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลเนี่ยถือว่าสำคัญ ผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อเขาโดยตรงชาวไร่อ้อยเนี่ย นะครับซึ่งเขาได้รับความเจ็บปวดก็ถือว่าสำคัญ ดังนั้นเนี่ย ในคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลจะขาดเขาเหล่านั้นไม่ได้ ยิ่งต้องเพิ่มสัดส่วนของการมีส่วนร่วมของพี่น้องชาวไร่อ้อยในคณะกรรมการชุดนี้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป แต่นี้พยายามที่จะลดครับ ลดบทบาท ไม่มีตัวแทนของภาคประชาชนภาคพี่น้องชาวไร่อ้อยคณะกรรมการก็สามารถที่จะพิจารณาประชุมญัตติวาระต่างๆได้ ผมว่าขาดหลัก การมีส่วนร่วมขาดหลักตัวแทนของกลุ่มต่างๆที่ได้รับผลกระทบโดยตรงดังนั้นนี่ผมว่าต้องไปแก้ไขนะครับ มาตรานี้นะครับต้องไปเพิ่ม สัดส่วนของพี่น้องชาวไร่อ้อยให้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไป นะครับแล้วก็เพิ่มสัดส่วนของพี่น้องชาวโรงงาน นะครับอันนี้คือข้อสังเกตมาตราหนึ่งนะครับที่ผมเห็น นะครับ ตัดเงินอุดหนุนรัฐบาลออกจากกองทุนอันนี้ผมก็ถือว่าเป็นสาระสำคัญนะครับแต่พอตัดแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็ ไปเปลี่ยนแปลงนะครับ จากการเอาเงินกองทุนมาอุดหนุนราคาอ้อยเนี่ยเป็นการหัก นะครับ เกษตรกร ในปีต่อๆไปเป็นการเพิ่มภาระนะครับลองไปคิดรายละเอียดดูดีๆนะครับ อันนี้ก็หมายความว่าอ้อยขั้นต้นนะครับก่อนเริ่มฤดูการผลิต นะครับที่คณะกรรมการได้กำหนดราคาไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าราคามันสูงต่ำเหลื่อมล้ำกันเนี่ยก็ไปหักในปีต่อๆไป ผมยังมีข้อสังเกตว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการผลักภาระให้พี่น้องเกษตรกรหรือเปล่า นะครับดังนั้นต้องไปดูรายละเอียด ต้องไปตีความให้ดีนะครับ ในประเด็นตรงนี้ นะครับท่านประธานครับสาระสำคัญ ที่สุดก็คือเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์ 70-30 ไอ้คำว่าผลพลอยได้เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ผลพลอยได้หรอกฮะ มันเป็นผลที่ได้จากผลผลิตน้ำมือของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยโดยแท้ ดังนั้นผลผลิตทั้งหมด ที่ได้จากอ้อย และน้ำตาลพี่น้องเกษตรกรควรที่จะได้รับการแบ่งปันผลประโยชน์จากน้ำพักน้ำแรงของเขา ท่านประธานสังเกตไหมครับว่า ตอนนี้เนี่ย การผลิตน้ำตาลจะมีโรงงานผลิตเอทานอลโรงงานผลิตไฟฟ้าชีวมวลเทียบกันไป นะครับ จากการศึกษาของ ของธนาคารโลกเนี่ยนะครับ ราคาผลผลิตอย่างอื่นผลพลอยได้เนี่ยนะครับ มีมูลค่าสูงกว่าราคาน้ำตาล ถึง1 ถึง 3 เท่าตัวนะครับท่านประธาน ดังนั้นเนี่ย ไม่ชอบธรรมเลย ที่รัฐบาลจะไม่พูดเรื่องนี้ให้ชัดเจน เรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์ของพี่น้องชาวไร่อ้อย เพราะนั่นคือเกิดจากผลผลิตที่เขาลงมือลงแรงด้วยน้ำพักน้ำเหงื่อด้วยการลงทุนของเขาเหล่านั้น ดังนั้น ร่างของรัฐบาลต้องสะท้อนถึงความจริงใจในการที่จะแก้ไขปัญหาของพี่น้องชาวไร่อ้อย ให้ชัดเจน ผมไม่สามารถที่จะรับร่าง ของรัฐบาลได้ครับ แต่ผมขอสนับสนุนร่างของพี่น้องประชาชนนะครับที่สะท้อนเห็นปัญหาของตัวเอง ครับผมหวังว่านะครับรัฐบาลต้องเอากลับไปคิดเอาไปแก้ไขให้มันสะท้อนถึงความจริงใจต่อพี่น้องประชาชนโดยแท้ขอบคุณครับท่านประธาน